สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะพาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและข่าวที่มี Impact ต่อราคาทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เมื่อวานนี้ครับก็ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงอีกครั้งครับที่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญบวกลบครับ เนื่องจากว่า มีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญ ฉะนั้นหากนักลงทุนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับผลตอบแทนพันธบัตรที่กดดันราคาทอง แล้วก็ตัวของ Dollar Index เนี่ยที่ปรับตัวพุ่งขึ้น สูงในรอบสูงสุดในรอบหนึ่งปี หรือว่าแข็งค่านั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ครับหากนักลงทุนมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปครับจะไปดูกันก่อนครับว่า Market Update ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ตัวของ Market Update ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับเรามาเริ่มจากตัว Gold Spot ครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีการรับข่าวยอดขายบ้านรอปิดการขายเนี่ยที่ออกมาดี ในรอบหนึ่งปีเลยครับ ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัว หกจุดสี่เก้า มาปิดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ มาทางฝั่งของดาวโจนส์ครับ ก็เมื่อวานนี้ rebound เพิ่มสูงขึ้นอีก เก้าสิบ เก้าสิบจุดเจ็ดสาม ครับ มาปิดบริเวณ สามหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ จุด ทางฝั่งของค่าเงินบาทครับ ก็มีการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่ Dollar Index เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ล่าสุดครับ ก็ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นหรืออ่อนค่าเพิ่มมากขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ มาปิดบริเวณ สามสิบสามจุดเก้าสี่ ข้ามมาทางฝั่งของตัวพี่ใหญ่อย่าง เอส พี อาร์ ครับ ก็ เดือนนี้ครับ ท้ายเดือนกันยาเนี่ยก็เทขายไปแล้วราวๆ สิบเอ็ด ตันครับ ทำให้ปัจจุบันเนี่ย มีการถือครองทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ ตันนั่นเองครับ ฉะนั้นผมจะพานักลงทุนไปดูครับว่า เมื่อวานนี้ครับมีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญบ้าง ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเนี่ยก็มีประกาศตัวเลข บ้านที่เราปิดการขายครับ โดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และครั้งก่อนอยู่ที่ระดับลบ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาดีกว่าทั้งคาดการณ์และครั้งก่อนครับที่ระดับ หนึ่ง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งครับเป็นจุดสูงสุดในรอบหนึ่ง หนึ่งปีเลยก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้ครับ มุมมองครับทางฝั่งของ sector ภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยเริ่มกลับมาดีเพิ่มมากขึ้น หากเราไปเจาะ หากเราไปเจาะรายภูมิภาคครับนักลงทุนจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่หลังจากการเกิดโควิดแล้วที่รัฐมีการกระตุ้นเม็ดเงินเข้าสู่มือประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อนำมาเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในภาคอสังหาริมทรัพย์หรือว่ายอดขายบ้านที่รอปิดการขายเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย สูงกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเริ่มจากทางฝั่งภาคภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐครับโดยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ระดับ เก้าสิบหกจุดสอง และปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ต่อมาครับทางฝั่งของภาคกลางของภูมิภาคกลางของสหรัฐครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ และปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ฉะนั้นเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าภาพรวมเนี่ย บ้านขายยอดขายบ้านรอปิดการขายเริ่มมีการย่อตัวลงบ้างครับเนื่องจากว่า กำลังซื้อยังยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่า บ้านเนี่ยมันเป็นอสังหาริมทรัพย์และเป็นสินค้าคงทนนั่นนั่นหมายความว่าเมื่อเมื่อนักลงทุนซื้อไปแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะซื้อเพิ่มครับหากหากมองว่าบ้านหลังนั้นไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่จะเอาไปลงทุนต่อฉะนั้นตรงนี้ครับก็ ให้นักลงทุนเข้าใจครับว่ายอดขายบ้านรอปิดการขายเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรบ้างครับ ต่อไปครับเราจะไปดูทางฝั่งของการประชุมในวันพฤหัสที่ผ่านมากันบ้างครับก็ เป็นวันเดียวกับที่เจอโรม พาวเวลมีการแถลงต่อสภาคองเกรสนั่นเอง นางเจเน็ต เยเลนครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐครับก็เตือนแล้วครับว่าสหรัฐเนี่ย จ่อจะผิดชำระหนี้นะครับหากไม่ยกเพดานคำถามคืออะไรครับว่าเม็ดเงินเนี่ยมาตรการพิเศษที่จะอัดสู่มือประชาชนหรือภาคครัวเรือนเนี่ยจะหมดลงภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ฉะนั้นเหลือเวลาไม่มากแล้วครับที่จะ พิจารณาการปรับ เกี่ยวกับหนี้สาธารณะของสหรัฐฉะนั้น เมนสำคัญครับในการฟื้นตัวของ เศรษฐกิจของสหรัฐในครั้งนี้ครับเกิดจาก ภาคการคลังครับที่มีการอัดเม็ดเงินราวๆสี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของไบเดนเองที่อัดเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานครับหรือว่าฝั่งการคลังเองที่มีการอัดเข้าสู่ตัวของมือประชาชนอย่างเช่น เงินได้เปล่านั่นเองฉะนั้นตรงนี้ครับเริ่มบอกแล้วว่าในอนาคตวันที่ สิบแปด ตุลาคมเนี่ยจะหมด เงินเนี่ยจะหมดคลังตรงนี้ครับสำหรับโครงการนี้ฉะนั้นเจเน็ตเจเลนจึงวอนครับให้สภาคองเกรสมีการอนุมัติเม็ดเงินดังกล่าวที่เพิ่มสูงขึ้นหรือว่าขยับเพดานหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองฉะนั้นต้องมาดูครับว่าหากมีการขยับเพดานหนี้เพิ่มสูงขึ้นแล้ว เม็ดเงินจะไหลเข้าสู่มือประชาชนต่อเนื่องฉะนั้นจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวต่อเนื่องด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ต่อไปครับเราจะมาดูทางฝั่งของ ตลาดหุ้นดาวโจนส์กันบ้างครับ ผมดูดาวโจนส์ในดัชนีดาวโจนส์ในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสดใสนะครับถึงแม้ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการ rebound ประมาณ เก้าสิบ จุดนั่นเองล่าสุดครับก็ขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยวันครับที่บริเวณ สามหมื่นห้าพัน จุดนั่นเองท้ายที่สุดก็ไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ครับเลยจึงมีการย่อตัวการย่อตัวที่สำคัญของดาวโจนส์เนี่ยมันบ่งบอกแล้วครับว่า อาจจะกลับไปเป็นขาขึ้นเต็มตัวไม่ได้ครับเนื่องจากว่าระยะถัดไปเนี่ยจะมีการดึงสภาพคล่องหรือการดึงหรือว่าการทำ tapering นั่นเองการดึงสภาพคล่องเนี่ยจะทำให้ตัวของสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันลดลงแล้วก็ จะส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่น ดาวโจนส์เองจะมีการย่อตัวลงนั่นเองครับ ข้ามมาทางฝั่งของทองคำครับ ก็อย่างที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับว่าการปรับตัวลงของทองคำครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ ช่วงต้นสิงหาที่ผ่านมาครับ เนื่องจากว่าการปรับตัวลงของต้นสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นประกาศตัวเลขการจ้างงานในเดือนกรกฎาคมที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์ถึงประมาณ หนึ่ง ล้านตำแหน่งครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับก็ข่าวก็มีการปรับตัวเพิ่ม ตัวเลขก็ออกมาแย่เพิ่มมากขึ้นครับ จึงส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมันมีการ rebound ในเดือน ช่วงเดือนตั้งแต่ต้นสิงหาเป็นต้นมาครับ ท้ายที่สุดแล้วครับ มันมีความชัดเจนครับเกี่ยวกับการดึงสภาพคล่องว่าในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการประชุม โอ เอ็ม ซี อีกครั้ง ตลาดหรือว่านักวิเคราะห์จึงมีการคาดการณ์ครับว่า เฟดเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณการดึงสภาพคล่องตอนนั้นครับ แล้วก็ในเดือนถัดมาก็คือเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีการดึงสภาพคล่องนั่นเอง ฉะนั้นตลาดก็เลยจึงมีการค่อยๆปรับตัวลดลงมาครับ จึง ผมมองว่าการปรับตัวลงรอบนี้อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ย สามารถ บริหารพอร์ตได้ค่อนข้างดีครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ปรับตัวลงแบบรูดเลย แต่ค่อยๆปรับตัวลง ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนติดตามด้วยนะครับ ต่อมาครับมาทางฝั่งของผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีของสหรัฐหรือว่า bond yield ครับ ล่าสุดก็ ทำจุดสูงสุดในรอบประมาณ สาม เดือนเลยครับ เนื่องจากว่า ข่าวการดึงสภาพคล่องเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ bond yield เนี่ยเร่งตัวทำจุดสูงสุดบริเวณ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ก็มีการย่อตัวลงมา แต่การย่อตัวลงมาของ bond yield เนี่ยก็ยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนด้วยครับว่าตลาดเริ่มมีการซึมซับข่าวร้ายเพิ่มมากขึ้นครับ จึงเป็นปัจจัยที่จะ หนุนให้ดอลลาร์มีการแข็งค่า เมนหลักของดอลลาร์ที่มีการแข็งค่าเนี่ยเป็นการแข็งค่าที่สุดในรอบหนึ่งปีครับ โดย แนวต้านครั้งล่าสุดอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมครับ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อวานนี้ครับก็ตัวของ Dollar Index ก็ปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ เก้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ ฉะนั้นตรงนี้ครับก็เริ่มบ่งบอกแล้วครับว่าในระยะถัดไปเนี่ยอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ว่าหาก Dollar Index เนี่ยเข้าไปเบรกทะลุแนวต้านแล้วทองคำอาจจะดูไม่ดีนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนด้วยนะครับ ต่อไปไปทางฝั่งของ มุมมองหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับก็มีการประชุมของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยที่มีมติออกมาแล้วครับว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยธปท.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการปรับลด คาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้ครับ โดยในเดือนมิถุนายนเนี่ยคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่การประชุมเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยปรับลดจาก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นตรงนี้ครับ ก็เริ่มส่งผลแล้วว่าการแพร่ระบาดสายพันธุ์เดลต้าที่กินระยะเวลาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยเริ่มบั่นทอนเศรษฐกิจไทยไปมากครับ ฉะนั้นเราจะไปดูทางฝั่งของอุปสงค์ภายในประเทศบ้างครับ การบริโภคภาคเอกชนเนี่ยฟุบตัวได้ชัดเจนเลยครับ โดยธปท.คาดการไว้ในเดือนมิถุนายนอยู่ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดครับ ธปท.ที่ประชุมเมื่อวานนี้เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงนี้ครับก็เริ่มส่งผลกับภาคเอกชนหรือภาคธุรกิจได้อย่างชัดเจนแล้วครับ ต่อไปครับเราจะไปดูครับว่าเหตุผลกลใดครับที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเผชิญกับความไม่แน่นอนสูง หนึ่งครับคือการแพร่ระบาดของไวรัส สองคือมาตรการควบคุมโรคระบาดแล้วก็การนโยบายการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สามคือความเชื่อมั่นครับเกี่ยวกับการผ่อนคลายการควบคุมโรคระบาด สี่ ความต่อเนื่องจากแรงสนับสนุนของรัฐบาล ตรงนี้ครับก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ที่ล่าสุดเนี่ยก็ผ่านร่างเรียบร้อยแล้วครับเกี่ยวกับเพดานหนี้ของไทยจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูครับว่าการเบิกจ่ายของรัฐเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากหรือไม่ครับ และสุดท้ายครับความคลี่คลายอุปทานที่ขาดแคลนครับไอ้ตัวที่ห้าเนี่ยมันเป็นปัจจัยระดับโลกครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยฝั่ง demand side เนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องครับแต่ติดตรงที่อุปทานเนี่ยมันเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิดทำให้อุปทานเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรก็เหมือนคอขวดครับที่มีน้ำที่กำลังจะล้นจึงส่งผลให้เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยดำเนินต่อไป ต่อไปครับเราจะไปดูทางฝั่งของค่าเงินบาทกันบ้างครับค่าเงินบาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกำลังขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่บริเวณระดับที่ สามสิบสี่ เร็วกว่าคาดการณ์นะครับหากนักลงทุนย้อนไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนักวิเคราะห์ในประเทศไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าช่วงกลางปีหน้าอาจจะเห็นค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสี่ ท้ายที่สุดแล้วครับก็เห็นตั้งแต่กำลังจะเริ่มเข้า คิว สี่ ปีนี้เลยครับเพราะว่าปัจจุบันในเศรษฐกิจของไทยเผชิญกับความไม่แน่นอนสูงอีกทั้งการแพร่ระบาดก็ยังสูงใช่ไหมครับข่าวน้ำท่วมก็ยังมาฉะนั้นความเชื่อมั่นเนี่ยมันเริ่มน้อยลงแล้วการเก็งกำไรตัวของบอนด์ยิลด์หรือว่าทางของหุ้นไทยเนี่ยก็น้อยลงครับจึงส่งผลให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเทขายทำกำไรแล้วก็นำเงินเนี่ยออกจากประเทศเพิ่มมากขึ้นเมื่อนำเงินออกจากประเทศเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจึงส่งผลให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันมีการอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นตรงนี้ครับก็เลยต้องฝากนักลงทุนติดตามข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะครับต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ปรับลงมาค่อนข้างแรงตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เลยครับ
นะครับวันที่ที่ผ่านมานะครับเมื่อเมื่อวานนี้นะฮะทองคำก็ก็มีสวิงตัวขึ้นมาบ้างนะฮะแต่ว่าแรงกดดันนะฮะมันมันก็ยังมีอยู่นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเป็นทิศทางขาลงมาแล้วนะฮะแล้วก็การดีดตัวขึ้นทำได้ไม่มากนะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับก็มองแค่ rebound นะครับมองแค่ rebound แล้วก็ในท้ายที่สุดก็มีแรงขายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นทำให้มุมมองทองคำนี้ยังมองเป็นลบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นระยะกลางระยะสั้นนะครับนะแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้มันมันก็ มี rebound ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ เราก็มาดูว่าการ rebound ในรอบนี้ นะฮะจะทำได้มากไหมนะครับนะก็ลองไปดูกราฟเทคนิคกันก่อนนะครับ <coughs> ในทางกราฟเทคนิคนะครับ นะอ่าอันนี้คือภาพกราฟทองคำราย daily นะครับ daily เนี่ยมีสัญญาณ ที่ที่ rebound ขึ้นน่าจะ ดีดตัวได้ได้ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับวันนี้นะฮะ นะดังนั้น เราอาจจะไป ดู ระดับเส้น downtrend นะครับว่าจะสามารถที่จะทะลุกรอบเส้น downtrend ได้หรือไม่นะฮะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยก็จะอยู่แถวๆใกล้ๆบริเวณเส้น downtrend ด้วยนะครับ นะ ก่อนอื่นนะฮะเรามาดู Dollar Index กันก่อนนะครับ นะ Dollar Index เนี่ยนะครับภาพรวมนะฮะ Dollar Index นั้นมีการขยับตัว สูงขึ้นต่อเนื่องนะครับตลอดเลยนะครับแล้วก็ มีการทำ New High นะครับในในรอบ หลาย ในรอบหลายสัปดาห์เลยนะครับ นะนับตั้งแต่ เดือน มกราคมเป็นต้นมานะครับ มีการทำ สูงสุดไปครั้งหนึ่งนะฮะและก็ล่าสุดก็ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยนะครับ นะทำให้มุมมองของ Dollar Index นั้น ยังคง ทำให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าต่อไปได้นะครับดังนั้นเนี่ย เป้าหมายถัดไปเนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับในเบื้องต้นนะก็ลองวัดเป้าหมายดูนะครับอย่างที่เราเคยบอกไว้นะครับ นะ บริเวณ เก้าสิบสี่ นะครับเป็นแนวต้านนะครับนะที่เราเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับราคาก็ ใกล้นะฮะก็คือพูดง่ายว่าอยู่ในโซนที่ที่เป็นแนวต้าน แล้วนะครับโอกาสที่จะมีการย่อพักตัวเนี่ย นะฮะก็ก็มีความเป็นไปได้นะฮะแต่อยู่ที่ว่า จะพักตัวลงมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ แต่เนื่องจากว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะมันก็จะมีตัวเลขที่ ประกาศออกมานั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับก็หนุนให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นมันแข็งค่าขึ้นมานะครับก็ส่งผลให้กราฟ Dollar Index นั้น มีการดีดตัวขึ้นนะครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาทองคำอยู่นะครับนะก็อาจจะทำให้ ราคาทองคำนั้น มี การ อ่อนตัวลงมานะฮะเป็นระยะระยะประกอบกับ bond yield นะครับที่ มีการ ขยับตัวขึ้นนะครับนะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมีการขยับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะก็เลยทำให้ ราคาทองคำนั้น เจอแรงกดดันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ทองคำนั้นไม่ได้มีผลตอบแทนในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับในขณะที่บอนด์ยิลด์นั้น ให้ผลตอบแทนในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ นะดังนั้นเนี่ยความ น่าสนใจของทองคำเนี่ยมันก็เลย โดนลดบทบาทลงไปนะครับ มาดูสัญญาณทางเทคนิคนะครับในช่วงเช้านี้นะฮะกราฟ daily นะครับมีแท่ง สีเขียวเหลืองๆขยับขึ้นมานะครับนะแล้วก็ สูงกว่าครึ่งหนึ่งนะสูงเกินครึ่งหนึ่งของแท่งก่อนหน้านะฮะแท่งก่อนหน้าเป็นสีแดง นะครับวันนี้ สูงดีตัวได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ นะดังนั้น ในช่วง เช้าวันนี้นะครับ เราจึงมองว่าการ rebound ขึ้นของทองคำนั้นอาจจะดูค่อนข้างดีหน่อยหนึ่งนะครับนะดังนั้น บริเวณที่จะเป็นแนวต้านเนี่ยลำดับแรกเลยนะฮะในช่วงกราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็มองแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญกว่าๆนะครับนะก็ ในเบื้องต้นก็ดูระดับเส้นค่าเฉลี่ยที่ บริเวณ เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับนะก็ในเบื้องต้นนะครับหากราคามีการดีดตัวขึ้นนะครับใครเข้าซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะฮะสถานะที่มีกำไรเราอาจจะต้องไปปิดสถานะทำกำไรที่บริเวณดังกล่าวก่อนได้นะครับ ถ้ายังไม่ผ่านนะฮะ เราค่อยสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับ ในอย่างที่เคยบอกไว้ว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้นะฮะเราเห็นรูปแบบของเอ่อ รูปแบบที่เป็น Head and Shoulder ก่อนหน้านี้นะครับแล้วเราก็วัดเป้าหมายนะฮะผลปรากฏว่าเป้าหมายของ Head and Shoulder นั้นก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับ ระดับที่ที่เรา ได้ได้วัดไว้ได้คาดการไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป้าหมายของทองคำเมื่อวานนี้นะฮะ มันลงมาถึงแล้วหรือยังนะครับนะฮะหลังจากที่ราคามันหลุดเส้น neckline ตรงนี้นะฮะเกิดการ เอ่อ เขาเรียกเอ่อ break breakout นะครับนะ นะก็นะฮะ ถ้าวัดความกว้างของ Head and Shoulder แล้วนะฮะณณเมื่อวานณปัจจุบันเนี้ยนะฮะที่ราคาลงไปทดสอบเมื่อวานเนี้ยนะครับนะก็ถือว่าเป็น กรอบ แนวรับได้นะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ลงมาทดสอบที่บริเวณแนวรับของ ความกว้างความกว้างของ Head and Shoulder เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงมาทดสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะที่ระดับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะฮะต่ำสุดเมื่อวานนี้นะครับ นะแล้วช่วงเช้านี้ก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับในรอบนี้ก็มองว่าราคาการดีดตัวขึ้นเนี่ย ก็น่าจะทำการดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ นะเพราะว่าสัญญาณของ Bullish Divergence เนี่ยก็ยังคงทำงานอยู่นะครับนะสังเกตว่า เส้น นะครับ เส้น ที่แสดงเป็นสัญญาณ bullish เนี่ยนะสัญญาณ indicator กับราคาเนี่ยมันเริ่มขัดแย้งกันนะฮะดังนั้น วันนี้นะฮะวันนี้รอลุ้นการทำ rebound ขึ้นนะครับนะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญซึ่งโซนดังกล่าวนี้นะครับนักลงทุนอาจจะ ปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับ และถ้ายังไม่ผ่านระดับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย หกสิบห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญซึ่งบริเวณดังกล่าวก็จะเป็นเส้น downtrend และเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันนะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่า เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับถ้ายังไม่ผ่าน เส้น downtrend กับเส้นค่าเฉลี่ยแล้วร้อยวัน ให้นักลงทุนนั้นสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับนะก็การเก็งกำไรในทิศทางขาลงก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับส่วนใครที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงมาที่กรอบแนวรับของเรานะครับก็เชื่อว่า มีนักลงทุนบางส่วนเข้าซื้อนะครับก็ เมื่อมีกำไรแล้วไปรอรอดีตัวแล้วก็ทำกำไรปิดทำกำไรตามกรอบแนวต้านที่ว่าไว้นะครับ นะทีนี้มาดูทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะครับ ภาพรวมก็น่าจะเป็นลักษณะที่เป็น sideway down นะฮะเคลื่อนตัวตามราคา Gold Spot นะครับ นะโดยกรอบแนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ไปจนถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับในขณะที่แนวรับเนี่ย จะอยู่แถวๆบริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาท ไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับนะก็ ฝากนักทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรภายในกรอบนะครับ รอการ rebound ขึ้นไปรอปิดทำกำไรที่กรอบแนวต้านนะครับ วันนี้ก็น่าจะมี มุมมองเพียงแค่นี้นะครับฝากคุณจรันทรด้วยนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนวันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับ ฉะนั้นเราจะไปดูว่าค่ำคืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอะไรบ้างครับ เราไปเริ่มจากช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็มีประกาศตัวเลข จี ดี พี รายไตรมาสครับ โดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คาดการณ์ครั้งนี้เท่ากับครั้งก่อนนั่นเองครับ แล้วก็ยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์เนี่ย คาดการณ์อยู่ที่ระดับ สามแสนสามหมื่นสามพัน ตำแหน่งครับ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์เนี่ยเริ่มออกมาน้อยกว่า ฉะนั้นภาคแรงงานเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเชิงบวกนะครับ เพราะว่าตัวเลขคาดการณ์เกี่ยวกับยอดผู้ขอรับสวัสดิการเนี่ยดีขึ้นนั่นเอง และต่อมาครับช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยก็มีประกาศตัวเลข ดัชนีฝ่ายจัดซื้อครับเขตชิคาโกครับคาดการณ์อยู่ที่ระดับ หกสิบสี่จุดเก้า ครับ โดยคาดการณ์ครั้งนี้ออกมาต่ำกว่าครั้งก่อนครับที่ระดับ หกสิบหกจุดแปด ฉะนั้นต้องไปดูครับว่าค่ำคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรครับ แอบกระซิบนะครับว่าค่ำคืนนี้ครับ Impact ต่อตัวเลขเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยจะค่อนข้างแรงครับ แต่ก็เป็นไปได้สูงครับที่ตัวเลขจะออกมากัก ไอ้คำว่าตัวเลขออกมากักคืออะไรครับ ก็คือตัวเลขมีทั้ง ดีและไม่ดีนั่นเองครับ เขียวหรือแดงนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนด้วยนะครับ ต่อไปครับอาจารย์ปุ้ยเราจะไปตอบคำถามของนักลงทุนกันครับว่าวันนี้นักลงทุนมีคำถามอะไรกันเข้ามาบ้างครับเรามาเริ่มกันเลยครับก็ นี่ครับอาจารย์ปุ้ยเขาถามว่า ทองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงขนาดไหนครับอาจารย์ปุ้ยลงลึกขนาดไหนคำถาม
เอ่อ การปรับตัวลงลึกในรอบนี้นะครับ นะเอ่อ อาจจะหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับคืออาจจะหลุดนะครับใช้ใช้คำว่าอาจจะนะครับ เอ่อก็ อันนี้คือถ้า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 มุมมองในทางปัจจัยทางเทคนิคแล้ว นะฮะหรือการนับขึ้น Elliott Wave เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูใน time frame ใหญ่นะฮะเราจะเห็นว่าการนับขึ้น Elliott Wave ยังไม่จบรอบนะครับคือยังไม่จบรอบขาลงนะฮะดังนั้น เอ่อเราจึงเช็คในแต่ละวันนะฮะเช็คสัญญาณในแต่ละวันว่าการ breakout หรือ break trend ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะมีในช่วงใดนะแต่เท่าที่สังเกตมานะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยการ break trend เนี่ยยังไม่มีเกิดขึ้นเลยนะครับสัญญาณของแท่งเทียนก็ยัง ไม่มีให้เห็นนะครับคือคือสัญญาณการ กลับตัว ของแท่งเทียนเนี่ย ยังยังยังไม่ปรากฏให้ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีในช่วงของกราฟราย รายชั่วโมง ราย สามสิบนาที นะมีมีสัญญาณกลับตัวแต่ว่า สัญญาณในกราฟ time frame ที่เป็น time frame ระยะสั้นๆนั้นนะฮะ time frame เอ่อหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีสิบห้านาที ส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาณหลอกไปมากกว่านะครับดังนั้น ทางที่ดีเนี่ยนะครับเราจะเช็คสัญญาณในแต่ละวันโดยเฉพาะเราเช็คสัญญาณจาก กราฟ ราย daily แล้วก็กราฟราย week นะครับ จากในช่วงเช้าวันนี้นะฮะกราฟ daily เนี่ย การ rebound ขึ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เราต้องดูว่าราคาปิดของวันนี้นะครับ หากราคาปิดของวันนี้นะฮะ สูงกว่า เดี๋ยวนะครับขอขอแป๊บ
แชร์ได้ครับอาจารย์ปุ้ยเดี๋ยวผมจะได้เปิดให้นักลงทุนดู
ครับครับได้ครับ เดี๋ยวขอ share screen นะครับ
ครับ
อ่าอันนี้คือกราฟ Daily นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า แท่งแท่งล่าสุดเนี่ยนะครับ มันสูงกว่าครึ่งหนึ่งของ body แท่งก่อนหน้านี้นะฮะแท่ง อันนี้เป็นแท่งสีแดงคือวันก่อนหน้านะครับนะวันนี้ การดีดตัวขึ้นเนี่ยสูงกว่า สูงกว่าแท่งก่อนวันก่อนหน้านะครับถ้าราคาปิดวันนี้นะฮะสามารถที่จะปิดอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ หรือหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญก็ได้เอาเอา เอาง่ายๆนะครับเอาเป้าหมายสั้นๆเนี่ย ถ้าราคาปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ สัญญาณมันจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับ ให้สังเกตให้สังเกตตรงนี้นะฮะ คู่นี้นะครับ แล้วเรามาเทียบกับคู่นี้นะฮะ จะเห็นว่าแท่งถัดไปมันจะมีสัญญาณ บวกขึ้นนะครับนะดังนั้นเนี่ยในรอบนี้เราก็รอดูว่าราคาปิดของวันนี้มันสามารถที่จะปิดอยู่ในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ไหม ถ้าปิด เอ่อถ้าปิดได้เหนือที่ที่ดังกล่าวมานะครับสัญญาณ ทองคำก็จะเป็นดังรูปนี้นะครับนะวันนั้นเนี่ยเออดังนั้นเนี่ยวันนี้เราอาจจะต้องรอลุ้นนะครับว่าเอ่อ ราคาจะสามารถ ปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ไหมและสามารถที่จะ อันนี้คือเส้น downtrend นะครับ หากเกิดการทะลุเส้น downtrend ขึ้นไปนะครับอันนี้คือสัญญาณของการ break trend ขึ้นไปนะครับก็คือ ทะลุทะลุกรอบขึ้นไปนะครับนะซึ่งการทะลุกรอบในรอบนี้ก็อาจจะทำได้สูงแล้วก็อาจจะขึ้นไป test ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ
ได้
ดังนั้นใครที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะฮะรอรอไปปิดทำกำไรนะครับ
ได้ครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ปุ้ย
คำถามต่อไป
คือทองแท่งเนี่ยรอซื้อที่ราคาเท่าไหร่ดีคะ
ทองแท่งใช่ไหมครับ เอ่อทองแท่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกราฟ เอ่อ ที่ผ่านมานะครับราคาเราก็ยังไม่เห็นมันหลุด หนึ่งเอ่อ สองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ นะก็ก็ถือว่าเอาเอาเส้นที่เป็นฐานเลยนะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ย ให้เป็นฐานแนวรับไปแล้วกันนะครับถ้าราคาขยับตัวเข้าใกล้ นะฮะ ระดับราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับ เข้าซื้อเข้าซื้อได้นะครับ
เพราะว่าอีก อีกปัจจัยหนึ่งที่มันหนุนก็คือค่าเงินบาทนั่นนะครับ เพราะว่าคือผมมาสังเกตตัวราคา
ใช่
Gold Spot ที่ต่างประเทศ คือแนวโน้มอย่างที่อาจารย์ปุ้ยบอกว่ามันเป็นขาลงตลอด แต่คำ คำถามคือเมื่อมันแปลงค่าเงินมาเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า แล้วเนี่ย กลับทำให้ราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย มันย่อตัวลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็อย่างที่อาจารย์ปุ้ยบอกว่าแนวรับสำคัญเนี่ยยังอยู่ที่บริเวณ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องฝากนักลงทุนพิจารณาการลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้
ก็ มีคำถามต่อไปไหม
ไม่มีแล้วครับอาจารย์ปุ้ยเขาก็
ถามนะครับโอเค
เข้า เข้ามาขอบคุณครับ
นะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะแล้วก็ กดติดตามนะครับเพราะว่าเราจะมีการ วิเคราะห์ในช่วงเช้านะฮะทุกๆเช้านะครับ ก็ฝากนักลงทุนนะครับช่วยกันนะฮะช่วยกันแชร์ไปนะครับ
ใช่ครับ ก็ทาง ไลน์ แอดเนี่ยก็สามารถแอดเข้ามาได้ครับ โดยจะมีหากนักลงทุนมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเนี่ย ก็จะมีนักวิเคราะห์เนี่ยแหละครับ คอยตอบว่า มุมมองหรือว่าราคาทองคำเป็นอย่างไรครับ ทางฝั่งของ Facebook ก็จะมีไลฟ์ช่วงเช้า ทาง YouTube ก็สามารถเข้าไปติดตามหรือว่า Subscribe กันได้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในการ แจ้งเตือนข่าวสารนั่นเองครับ ฉะนั้นก็ สำหรับวันนี้ครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชม สำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขาย สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ